สวัสดีครับวันนี้อยู่กับถะโหล่โถ่ดากนะครับผมผมจะพามาชมนะครับผมงานเจ้าพ่อเจ้าแม่งานประจำปีของบ้านไอทิวนะครับผมนี่ก็คือสิงโตเชิดนางไอฝ้ายมันก็มาด้วยนะครับผมวันนี้งานเจ้าพ่อเจ้าแม่นะครับไอทิวเห็นมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับผมนี่มาดูครั้งนี้ก็สนุกไม่แพ้ตอนเด็กๆเลยนะครับผมยังสนุกเหมือนเดิมนะผมไม่รู้ว่าตอนเด็กๆใครกลัวสิงโตบ้างนะครับผมจะบอกว่าสวยงามมากเลยครับนี่ครับเก่งมากเลยครับขึ้นเสานะครับผมนี่เป็นสิงโตเทบางไผ่นะครับผมที่เราไปดูนะครับผมบ้านไอทิวนะครับผมนี่เวลาสำคัญแล้วครับผมที่เราจะไปให้ตังสิงโตนะครับผมนี่สิงโตก็อ้าปากรับอย่างนี้แล้ววันนี้คนมาเยอะมากเลยนะครับผมนี่ครับผมแปะยิ้มก็มาแล้วนะครับแปะยิ้มนี่ชุดสีชมพูเลยนะครับมาพร้อมสิงโตเลยนะครับผมนี่อันนี้สิงโตนะครับไอทิวก็มาให้ตังสิงโตนะครับผมน่ารักมากเลยสิงโตผ่านไปแล้วครับผมแล้วเราก็ถ่ายรูปกับสิงโตนะครับผมเฮงเฮงปังปังกันเลยทีเดียวนะครับผมและเวลาต่อจากนี้ไปนะครับผมก็คือมังกรนะครับนี่มังกรเงินมาก่อนเลยนะครับมังกรจะใช้คนเล่นเยอะหน่อยนะครับแล้วก็มีลูกแก้วอยู่ข้างหน้านะครับมีทั้งมังกรเงินมังกรทองเลยนะครับผมถึงงานเจ้าทีไรก็ชอบไปดูมากเลยนะครับผมนี่ในนี้ก็มีหลานไอทิวอยู่สองคนนะครับผมตอนเด็กๆไอทิวก็เคยเล่นนะครับผมมังกรนะครับผมมังกรก็ได้ไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่นะครับผมนี่ใครได้ไปดูครับคอมเมนต์มาหน่อยนะครับหรือว่าที่บ้านใครมีแบบนี้นะครับคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับผมงานกันถึงสามวันเลยนะครับใครที่เห็นคลิปนี้ก็ขอให้ปังปังนะครับผมดูอยู่จากจังหวัดอะไรนะครับคอมเมนต์มาได้เลยนะครับผมต่อไปนะครับผมมังกรเขาจะมีการขึ้นเสาด้วยนะครับผมนี่เป็นวินาทีสำคัญนะครับผมทีมงานเขาช่วยกันตั้งเสาอย่างนี้เลยนะครับมาแล้วครับผมนี่มังกรไฟโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับผมที่สำคัญนะขาดไม่ได้เลยนะครับขาดตรงคนลากเครื่องปั่นไฟนะครับผมโอ้โหสุดยอดมากนะครับผมมังกรก็ได้มาไหว้ศาลเจ้านะครับผมนี่แหละครับผมความสวยงามนะครับคนที่เหนื่อยสุดก็น่าจะเป็นคนที่ลากปั่นไฟนี่แหละครับผมทุกคนดูนะครับผมความสวยงามต่อไปนะครับมังกรจะมาขึ้นเสาแล้วนะครับทุกคนเนี่ยเขาก็วนวนวนไปเลยนะครับวนวนแล้วก็ส่งไม้ขึ้นไปอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ว่าทำการไหว้ก่อนแล้วก็วนวนพันเสาขึ้นไปเลย
งาน งาน มา ไม่ จะ อัน ถึง วัน นี้ มา สิ และ มี ใน ตอน มัง ใคร จัด ใคร ต่อ มา ครับ มัง นี่ คน ต่อ และ
พันพันขึ้นไปเลยนี่สวยงามมากเลยครับนี่มีมังกรพ่นไฟด้วยนะครับผมเป็นพลุนะครับสวยงามตะการตามากเลยนะครับผมใครที่เห็นคลิปนี้ก็ขอให้ปังปังเฮงเฮงรวยรวยนะครับมั่งมีสีสุขนะครับมังกรแสดงเสร็จนะครับไอทิวก็จะไปแจกตังมังกรนะครับผมแล้วก็ได้หนวดมาหนึ่งอันด้วยนะครับผมมังกรจะเสริมโชคเสริมลาภสิริมงคลนะครับผมนี่ไงครับหลานชายไอทิวนะครับถือหัวถือหัวนี่ไงเออถ่ายรูปกับมังกรไปทีครับสวัสดีครับ
ตัว มัง หนวด นี่